สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาแหย่ไข่มดแดงครับผม อยู่ในป่าในดง ผมพี่น้อง หลายฮังเติบครับ พุ้นน่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปโดนครับ บ่มีคลิปลง นี่ครับ ฮังมดแดง สิเอาไปเฮ็ดเมนูหยังรอติดตามครับผม ผู้แหย่แล้วไปเห็นหุ่ง <laughs> แต่แม่นดีฮังเดียวพอกินแล้วคาบอยู่ครับผม
โอ้ บ่แม่นหาแล้วก็หาเลย โอ้ เอาฮังแรกเลยเหรอ แล้วมาฮังสองฮังสาม เอา
นี่ครับผม นี่ ฮังนี้มีบ่นี่ โอ้ย ย่างได้บุ ฮังกกไม้ ฮังกกไม้แหย่เลยครับผม สูงแฮง พุ้นน่ะ โอ้ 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 มดแดง
เอ้า
เออ
โอ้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  กินทุกกินยากแท้กินมดแดง ทั้งเจ็บทั้งปวด นี่ไง เนาะ ตาก็บ่ไหว
เออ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  แมคโครเขามาเฮ็ดทางครับผม เฮ็ดทางก็เลย ผู้เฒ่าเลยพากันมาตัดเอาฟืนครับผม พอได้ไปอ้อยไฟ พู้นเส้นทาง สอดเอาทางพู้นครับ
ไข่มันเห็นบ่ โอ้ย
มดแดง เออ ปาดมดแดง
เอาคุมาแม่ โอ้ย
อ๋อไปนี่แล้วบัด
อืม
อื้อหือ กินสมครับผม กินสมแห้งครับ อื้อหือ เออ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  นี่ นี่ กัดแล้ว กัดแล้ว
ไปหาปูไป
เออ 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 หิวไปเร็วนี่ มดแดงละ เออ เออ โอ๊ย ตาย อู้ เลือดน้ำบาด น้ำบาด พี่ครับ น้ำ น้ำบาด
โอ้ โอ้ บ่ไหวละ
ที่ใดจะถือเมื่อใด เอา คือมีซ้ำนี่ โอ้ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใต้
เอาไว้บ่
พี่น้อง ครับ ง่ายหน่อย เปรี้ยว
นี่
พอแล้วครับ บ่ทำไม
ได้อยู่ 50 บาท
ได้
เอาไม้ไปเยาะเบิ่งลูกว่าไง นี่ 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 นี่
เดี๋ยวว่ะ
นั่น บ่รู้ มันไปเงี้ยบ่รู้ ออกไป
โอ้
ให้ปัก
หันดี
นี่แหละ นี่แหละ
สองห้าง ห้างหนึ่งก็ใกล้กันนั่นแหละ ทางซ้าย
โอ้ย นี่ดอก
มีอยู่เลยล่ะ
มี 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 มี
โอ้ นี่ที่ห้างหนึ่ง
แม่นนั่นแหละ
ไม่เน่าวะนะ เอามาใส่ไม้นี่ได้บ่
ไปนำก่อนนี่ด้วย
โอ้ย
มีไข่บ่
นี่ โอ้ย ไข่ปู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  โอ้ย หมดจอกนี่ โอ้ย โอ้ย ไข่บ่ ฮะ โอ้ย
ปลา
โอ้ย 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 ขูสิเบิดแล้ว
โอ้ย
ไข่ขูสิเบิดแล้ว นี่เด้
อันนี้มีแท้ ฉันบ่ขู
โอ้ย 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 บัก ไป ไปขูใส่คน
เฮ้ยจำได้ไง
โอ้ย
โอ้ ถือว่าหลายบ่นี่
นี่แต่ไข่ผัก
ฮะ
หืม
ถือว่าหลายบ่นี่
ไข่ผัก โอ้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 
หลายบ่ โอ้บดแดง
เนี่ยมดแดงก็แง่มดแดงไหม
เรากินเที่ยงครับพี่น้อง
ไปอยู่ไป
นี่ครับ หลังจากไปแง่มาเลือกออกจากกันตัวครับบัดนี้ โอ้ยหมด ตามหม้อพี่เลยครับผม บ่แม่นสิ บ่หมานหมานอยู่ตัวนี้
ใส่ก็ไฟ
หวาน
ใหญ่นะ
พี่น้องครับก้อยไข่มดแดง ตำมะแตงครับผมตำเจียว
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว โอ้เผ็ด เอ็นเอียงก่อนส้มปลาครับ ม่วง กินว่าใหม่ว่าเผ็ดครับพี่น้อง หลอมมาให้ยังเอายังไม่ให้ผมกินมื้อนี้ ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ